Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
จะมาสอนลงมอดภาพสวยนะ เป็นลิงก์ Data นะ อยู่ใต้คลิป แล้วกดเข้าไปนี่ ไปตรงที่ดาวน์โหลด <coughs> มันจะได้ไฟล์นี้มา ไฟล์ Data กดค้างไปที่เพิ่มเติม แตกไฟล์ แตกไฟล์ไปที่ กดตกลง รหัส รหัสใส่ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลย ปึ๊บ ทีนี้เราก็มารอ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะตัดไปนะ อ่า เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์นี้มา อันนี้ <coughs> ให้กดเข้าไป ก็อันนี้ไป ปึ๊บ ให้เราคัด ให้เราตัดอันนี้ไป ปึ๊บ นี่คำว่าตัด กดตัดไป แล้วก็ไปที่ กดเข้าไป ไปที่ Data Android Data แล้วก็กดวาง แค่นี้ก็เข้าเกมเลย